สวัสดีจ้ะพี่น้อง ทิ้งขยะก่อนเดินทางค่ะ พากันตื่นแต่ตี 4 ตี 4 เลย เพื่อลุกขึ้นมาแคะขี้หูขี้ตาเนาะ กินกาแฟ เตรียมเดินทาง ผัดหิมะตก มื้อวานผัดบ่มีเด้ มาตกมื้อคืนนี่ <coughs> ออกจากบ้านตี 5 กว่า เฮาเอ็กซเรย์น่ะ 7 โมง 7 โมง 45 ค่ะ คิวเอ็กซเรย์นะ ถามพ่อใหญ่ว่าเท่าไหร่ 70 80 90 กิโล ประมาณนี้ว่าซั่น <coughs> ลาวเสียบปลั๊กอุ่นรถตั้งแต่เช้า ตั้งแต่มื้อวานนี่แล้ว ตั้งแต่ลบมาแต่ฮับแม่ใหญ่น้อย ในนี้ก็สิมีเอกสารยื่นให้หมอ มีน้ำ แบตเตอรี่ แล้วก็มีกล้วย กล้วยอบน้ำผึ้ง แล้วก็มีอันเยลลี่ นุ่มๆ ยำออกส้มๆ เอาไว้เพื่อว่าเวลาหิวหรือว่าความฉุกเฉินอันกามนะ ก็ว่าแม่น้อยว่าสิบ่กินข้าวดอก พ่อใหญ่ก็กินขนมปังไปตอนหนึ่งกับกาแฟ ก็เลยกินข้าวก่อนสิได้กินยาเบาหวานไปเลย สิได้บ่ต้องพกหน้าพกหลัง ลงหน้าลงหลัง ย้านเบาหวานขึ้น เครียดไปนำทางเนาะ ถามว่าบ่คิดมันก็คิดนั่นแหละ คนเฮามันบ่คิดเป็นไปบ่ได้ดอก สิบอกว่าบ่คิดนะ คิดหลายเรื่องหลายอย่าง แต่ว่าน้ำโซดาในข้างฝาก็มีอยู่ขวดหนึ่ง สำหรับเตรียมไว้ตลอดแหละ สำคัญคือห้ามลืมบัตรประชาชน เตรียมไปแล้ว โอ้ย เบื่อชีวิตเลยพี่น้อง ชีวิตมีแต่หมอกับหมอ นับจากอาทิตย์นี้ไปเลยเนาะ อาทิตย์นี้มื้อนี้ก็ไปตรวจเอ็กซเรย์กราม เอาแม่น้อยสินับอาทิตย์หน้าเป็นวันอาทิตย์ที่ 1 เนาะ อาทิตย์ที่ 1 วันจันทร์ จักโมงมาลืม 2 โมงกว่า ไปตรวจเลือด เพื่อค้นหาสาเหตุไทรอยด์และตรวจค่าของฮอร์โมนในไทรอยด์ที่เฮ็ดให้อาการมันดิ่งลงนะคะ แล้วก็อาทิตย์ที่ 2 ต่อไปก็ <coughs> บ่ฮู้ว่าสิมื้อใด แต่หมอบอกแล้วอาทิตย์ที่ 2 สิส่งมาให้ก็คือใบนัดพบกับจิตแพทย์ พร้อมล่าม แล้วก็มื้อคืนเนาะค่ะ มื้อคืนก่อนเฮาสิไปตรวจกรามนี่ เมื่อวานประมาณ 4 โมงแลงกว่าๆ เกือบ 5 โมงค่ะ หมอจิตแพทย์โทรมาสามเทื่อ แม่น้อยรับแล้วก็กดวาง รับแล้วก็กดวาง จนหมอจิตแพทย์ได้โทรเข้าเบอร์บ้าน มันบ่ได้ย้านการรักษาเด้พี่น้อง ไม่ได้กลัวการรักษา แต่มันเกิดอาการย้าน ย้านไปซื่อๆ ย้านบ่อยากรับโทรศัพท์แหม บ่อยากรับโทรศัพท์หมอแหม จนพ่อใหญ่มายืนอยู่ทางข้างก็ได้เว้าอาการพี่น้องฟังแล้วเนาะ อาทิตย์ที่ 3 ก็พบกับหมอที่เข้ามาดูแลเรื่องซึมเศร้าใหม่ของแม่น้อยเนาะ คนที่สั่งยานอนหลับแล้วก็สั่งยามือสั่นให้แม่น้อยเนาะ สำหรับอาการกินยามือสั่นไปนี่ <coughs> รู้สึกว่าอาการมือสั่นน่ะ สมมุติว่ามื้อหนึ่งเป็น 10 เทื่อจั่งซี้ก็ลดจำนวนลง ถามว่าดีขึ้นบ่ ก็ดีอยู่ค่ะ แต่ก็ยังบ่ได้หายขาด เพราะเฮาก็เพิ่งกินยาไปได้แค่อาทิตย์เนาะ แล้วก็หลังจากที่ว่าอาทิตย์ที่ 3 พบหมอที่จะประมวลผลและสิเปลี่ยนยาหรือไม่ แล้วก็บอกผลเกี่ยวกับฮอร์โมนและไทรอยด์น่ะ จากนั้นก็ภายในช่วงนี้ก็รอนะคะ รอผลเรื่องกราม แล้วก็รอผลเรื่องตรวจติ่งเนื้อเพื่อสิตัดติ่งเนื้อ แล้วก็ยังสิมีหมอเบาหวานเข้าไปเช็คตามระบบอีก แล้วก็สิมีหมอเรื่องไวรัสตับอักเสบนำนะคะ ดังนั้นนะพบหมอทุกอาทิตย์แหละ ถามว่าเรื่องไปหาหมอนะย้านบ่ บ่ได้ย้านค่ะ บ่ได้ย้าน เรื่องหาหมอนะอยากรักษาอยู่แต่เองเนาะ แม่น้อยก็จักสิอดทนไปได้ส่ำใดกับอาการของแม่น้อยนี่ มื้อมีพลังก็มี มื้อบ่มีพลังก็คือบ่มีเลย ส่วนยากันสั่นที่กินนี่ดีขึ้น ลดจำนวนลง แต่ว่ามันเฮ็ดให้หัวเข่าแม่น้อยทั้งสองข้าง เหมือนมันบ่ค่อยมีแฮงค่ะพี่น้อง มันเป็นคือคล้ายๆ ลอยๆ แต่ว่าก็บ่ลอย แต่ว่ามันเป็นแบบบ่มีแฮงอะ แบบภาษาอีสานว่ามันออกลอยๆ จั่งซี้ แต่ว่าแต่ก่อนตอนที่ยังบ่ได้กินยากันสั่นนี่ มันสิสั่นมือด้านซ้ายกับขาข้างขวาเนาะ แต่ว่าพอมือมันบ่ค่อยสั่นแล้ว มันก็มีปัญหาเรื่องขานี่แหละที่บ่ค่อยมีแฮง แต่ว่ามันอาจจะเป็นอาการของการปรับยาอยู่ เพราะยาเฮาเพิ่งกินไปแค่อาทิตย์หนึ่ง แต่ในส่วนของยานอนหลับนี่พี่น้องบอกเลยว่าเม็ดเดียวช้างตายหมดฝูง กินเม็ดหนึ่งคุมอยู่เป็นอาทิตย์ค่ะ เพราะว่าจั่งใดก็อยากนอน แต่ว่ามันอยากนอนแบบบ่ได้เพลียเด้ มันอยากนอนแบบ มันง่วง พอนอนลงไปนี่คือมันหลับสนิทปิดสวิตช์ไปเลย มันก็เฮ็ดให้เฮารู้สึกว่า เออ เฮาได้นอนหลายขึ้น เฮาก็สดชื่นขึ้น แต่ว่าอาการที่เฮานอยๆ เฮาเสียใจอิหยังนี่ มันยังมีอยู่ มันก็ยังเป็นอยู่ เพียงแต่ว่าเฮาได้หลับ เฮาได้พักผ่อนหลายขึ้นเนาะ -6 ตี 5:48 เฮาก็บ่ได้ฟ้าว เฮาเผื่อเวลาไว้อยู่ ค่อยๆ ไป หิมะก็มาพร้อมฝนนั่นแหละ เพราะมันเป็นน้ำ ตอนนี้มีรถแดง แดงขนาบน้ำเงิน ซ้ายขวา สิพยายามสู้กับมันให้ผ่านไปได้พี่น้อง สงสารพ่อใหญ่ ลำบากเท่าใดก็ได้ไปนำเมีย ความว่าห่วงเมียเนาะ มื้อวานเมียย้าน เมียสั่นงอกๆ คุยกับหมอนะ ได้ยืนเฝ้าเมีย วางสายหมอแล้วยังสั่นอยู่ เฮ็ดปลากินก็ยังสั่นหน้าสั่นหลัง จับของกันตกหน้าตกหลัง กินปลาก็ยังสั่นงอกๆ อยู่ มันเป็นของมันขึ้นมาเองพี่น้อง การถ่ายทอดของแม่น้อยอย่างหนึ่งก็คือถือว่าเป็นวิทยาทานให้พี่น้องได้ฮู้ว่าอาการของโรคนี่ เมื่อรักษาไประดับหนึ่งแล้ว มันแย่ลง มันสิเกิดแบบใดไปจั่งใด แต่แม่น้อยก็สิพยายามตั้งสติ ทอบสติเนาะ สิพยายามถ่ายทอดให้เท่าที่แม่น้อยไหว ถ้ามันบ่ไหวแฮงๆ บางมื้ออาจสิบ่มีอิหยังออกมาให้เบิ่งเลย ตอนนี้มันยังมีคลิปสะสมอยู่ค่ะ เพราะบางมื้อก็ส่วนหลายกินข้าวก็บ่ค่อยถ่ายแล้วค่ะ ตอนนี้ มันอารมณ์มันบ่ได้ค่ะ ความรู้สึกมันบ่ได้นำเลย แม่น้อยก็สิอดทนที่สุดแหละ แม่น้อยพยายามแนมหน้าพ่อใหญ่ คิดถึงลูกสองคนไว้ให้หลายที่สุดนั่นแหละค่ะ ท้อได้แต่ก็บ่ถอย เรื่องรักษาพยาบาล เรื่องเจ็บป่วย เรื่องกินยา เรื่องพบหมอ เรื่องรักษานะ บ่ได้ย้านเลย เฮ็ดใจยอมรับมาแต่นานแล้ว เพียงแต่ว่าอาการแบบนี้มันเกิดขึ้นเองโดยเฮาบ่รู้โตนี่แหละ มันเบื่อ มันเบื่อกับอาการพี่น้อง มันแต่ละมื้อมันบ่คือเก่าไง แม่น้อยก็นั่งคิดพิจารณาอยู่ หรือว่าเกิดจากปัญหาหลายๆ อย่างนั่นแหละ มันอาจจะแบบอันนั้นนิดอันนี้หน่อย แล้วก็เฮาก็เก็บ เฮาก็เก็บ เฮาก็เก็บไว้ เก็บไว้ เฮาคิดว่าเฮาสามารถควบคุมตัวเองได้ไง เฮาก็บ่แสดงอาการออกเนาะ แล้วก็หลายๆ อย่าง พอมื้อหนึ่งจิตใต้สำนึกหรืออิหยังหลายๆ อย่างข้างล่างมันดันขึ้น เหมือนพายุอันน้ำหมุนน่ะนะ พอมันหมุนหมุนหมุน มันอัดแน่นๆ มันลงไป มันก็เหวี่ยงบัดนี้ ในความคิดของแม่น้อยนะ มันบ่ได้เกี่ยวกับสิ่ง บ่ได้ มันก็เกี่ยวทุกอย่างแหละ อย่างละนิดละหน่อย ตอนนี้หมอห้ามเลยก็คือห้ามเบิ่งอีหยังที่เกี่ยวกับสิ่งที่ได้หดหู่ อาชญากรรมโน่นนี่นั่น <coughs> อีหยังที่ปัญหา อีหยังที่แบบเบิ่งแล้วมันบ่สำบายใจเฮาน่ะ เฮ็ดให้จิตใจเฮามันห่อเหี่ยวน่ะ ห้ามเบิ่งเลย ยิ่งกระทั่ง โดยเฉพาะเรื่องที่มันมีปัญหาหรือความรุนแรงอะค่ะ ห้ามเบิ่งเลยตอนนี้ แล้วก็ให้เฮ็ดอีหยังที่เจ้าของมัก พยายามหาจุดตรงใดที่เฮ็ดให้เจ้าของนิ่งได้ แบบว่ารวบรวมสติสมาธิให้มันอยู่ได้หม่องเดียวจั่งซี้นะ ซึ่งบางครั้งก็เฮ็ดได้อยู่ตอนที่มันฮู้สติทั้งหมดนั่นน่ะ บางครั้งมันบ่ฮู้สติมันทั้งหมดมันก็เฮ็ดบ่ได้ มันก็ดีตรงที่ว่า ยานอนหลับใหม่เนี่ย กินไปแล้วมันเฮ็ดให้เฮาแบบว่า เฮาเพลียไว เฮาหลับไว เอาง่ายๆ ว่าคันนั้นว่าสินอนเนี่ยมันหลับไปเลยพี่น้อง คือมันก็ดีอยู่ แต่ว่าแม่น้อยก็บ่ได้มานั่งกินทุกวัน อย่างแม่น้อยบอก เพราะว่าแม่น้อยย้านว่ายามันเป็นยาแฮง แล้วถ้าเกิดมื้อหนึ่งแม่น้อยบ่สามารถสิหลับได้หรืออิหยังจั่งซี้ กินหนักๆ เข้าไป มันสิบ่มียาตัวใดซ่อยแม่น้อยได้ ซึ่งแม่น้อยก็ต้องระวังในเรื่องนี้นำ ดังนั้นแม่น้อยก็กินแค่เม็ดเดียว แต่ว่าเม็ดเดียวแม่น้อยบอกเลยว่าล้มช้างได้เป็นอาทิตย์ ตอนนี้นั่งเว้ากับพี่น้องนี่ คันหลับตาลงสินอนนี่ก็นอนได้เลย ตั้งแต่ใส่ยาตัวนี้มาเม็ดหนึ่งอะนะ เพราะว่าตอนนั้นบีบีมันมา แล้วมันนอนบ่ได้คือกัน หมอให้ยานอนหลับมันมา แม่น้อยกินของมันก็ว่าแฮงแล้ว แต่ของมันแค่ 1 หรือ 1 กว่านี่แหละ มิลลิกรัม แล้วก็มัน 7.9 เลยเด้ 7.9 มิลลิกรัม ว่าซั่นเด้ มันก็ห่วย บึ้มเลยแล้วเม็ดแรกน่ะ นอนแบบว่าลุกขึ้นมากินน้ำ หลับต่อได้อีกอะ นอนแบบสนิทอีหลี นอนอีหลีจริงๆ จังๆ จนพ่อใหญ่ย้านเมียบ่ได้กินข้าว ย้านเมียตาย จนได้ย่างมาเอิ้น นอนคักนอนแน่ มืนตาขึ้นมาคราวเดียวหลับต่อได้อีก ก็สิสู้ไปนี่ล่ะพี่น้อง ก็สิส่ำใดเนาะ